เป็นแต้มของ อินโดนีเซียครับ
แมวสาวตายิงกา
ถ้าไม่โดนนะคือออกนะครับ
แมวใช่
ได้คืนมาบ้างครับ เปเนต้าเสิร์ฟไล่มา
เอาเรื่องขวามา
16-21 ครับอินโดนีเซีย
จี ไอ้เปาใหญ่ยืน
บอลแรกดึงมาสวยเลยครับฟิลิปปินส์แล้วมีโอกาสฮุกเลยครับรอเล่โอ้ตีอัดบล็อกออกไปครับ
ตามน้องไปนานๆ
22-16 ครับ
เอาไว้ยืนดูตามนานๆแต่ไม่ได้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 เอาวาเก็บอย่างนี้เลย
ครับยังรักษาระยะห่างได้ดีครับฟิลิปปินส์ นี่ครับตีอัดเลยครับ
มาเก็บมา
ไป โดนบล็อกของอิสลาออกนะจังหวะขึ้นตีหัวเสาของลอเร่
วาง อ้าวพูดเรื่องฝ่ายสุดแล้วนะ
กลับมา
เอาเก็บ
กุสมันตัวใช้จอมเก่านะครับ
ได้ยินดูมันนู้นเนี่ยไอ้ปอนเนี่ยน้องสาวตาเนี่ย
โอ้โหลูกนี้หยอดแล้วก็
เรื่องวายจริงเนี่ย
จบไปแล้วครับเมกาวาตีครับโอ้โหลอยมาทำท่าจะตีหนักๆครับ
ไหนเรื่องชุดไฟเนี่ย ดีดูมานี้ตัวเปล่าเนี่ย
หยอดมาพยายามพุ่งแล้วครับ
ดีปอนเล่นน้องสาวอีกแล้ว
แต่บอลมันลงไปแล้วครับจังหวะพุ่งมาของทางฟิลิปปินส์ยังไม่ถึงครับ
ดีปอนเล่นมันเล่นน้องสาวอีกแล้วดีปอนเล่นมันเล่นน้องสาวอีกแล้ว
ตกหู จะนอน
ตามอยู่5แต้มนะครับอินโดนีเซีย
อย่า
เดกุสมัน โยกมาหัวเสาครับให้รอเร่ตีโอ้โหลูกนี้เอาไม่อยู่ครับเดเบก้า บอลมันพุ่งเข้าตะข่ายแล้วจบเลยครับ
แล้วทาง ตัว
จังหวะนี้ได้บล็อกเดี่ยวครับลอเร่แล้วดูครับตีอัดมา
กี่เปล่า อย่าเลย
เข้าตัวของเดเวก้าแต่ว่าบอลมันแรงครับ control ไม่ได้บอลเข้าเน็ตไป
รอเร่ครับจะเสิร์ฟ ฟิลิปปินส์ขออีก2แต้มนะครับเซตนี้ บอลแรกหลุดครับเมกาวตีโยกข้ามมาเดเบก้า ลูกนี้ถือว่าตีได้ดีครับ ไม่แรงมากแต่ว่า ดีพอจะเป็นแต้มเลยครับเดเบก้า
ก็เป็นจังหวะแก้ไขแล้วครับจังหวะนี้ เนี่ยครับตีมารับแผนเดียวครับโอ้โหลอเร่ รับไม่อยู่ครับ
บอลกลับมาเป็นเกมเสิร์ฟของอินโดนีเซียแล้วนะครับ
อย่าเล่นโทรศัพท์ตายอย่าหยุด
เดวิก้าเสิร์ฟนะครับ
โอ้โหหมุนตัวเซตมาให้โบโลมาต้าครับแต่ยังไม่ได้นะครับเดเบก้าสวนกลับมา ไอ้รับได้ โซโลมอนครับหายไปนาน ยังครับอินโดนีเซียไม่ยอมตีอัดอีก มาตรงนี้ครับออสตินจัดการจนได้ครับ
เอา ไอ้ที่ไหน
ไล่มาแล้วครับ ขยับเข้ามาครับเป็น19ครับ
ที่
พีครับ พีออกุสติน ได้บล็อกเดียวครับตีมาเนี่ยมีฉลับบล็อกของโซโลมอนนิดนึงแล้วลงไปครับต้องขอเวลานอกแล้วครับฝั่งของฟิลิปปินส์ครับ
เราจะพักสักครู่หนึ่งครับ I just wanna have อวยอันได้บอ โดดีดงลาดีโดดีดงละมุนไพรไข่จงละมงลงมงมงเด่นโดดีดงละมาเร็วน้ำมนละอวยอันเชิญมงมงลงสดอย่างที่อันนี้ต้องแนมนานๆอยากมีติดบ้านต้องอวยอันอวยอันสมุนไพรไทยเด้อบ่แม่นฝรั่งอยู่มีหรือยังคู่บ้านคนไทย เลือกแล้วอวยอันโอสถสมุนไพรของไทย กลับมาดูกันต่อนะครับฟิลิปปินส์ก็ยังได้เปรียบอยู่ครับเซตนี้ต้องการแค่2แต้มนะครับก็จะปิดเซตแล้วครับ อินโดนีเซียยังไม่ยอมนะครับ เสิร์ฟลูกเจอด้วยครับอินโดนีเซีย
เจ็บมัน
นะ ไอ้ยา
แค่นี้
เล่นโทรศัพท์อีกแล้วว้าเล่นโทรศัพท์ของตาอีกแล้ว
เรเบก้าครับ
ว้าเล่นเอาเล่นโทรศัพท์ของใคร
ดีเลยครับแล้วโซโลมอนก็ขึ้นตีก็นี่ครับฉลับแล้วลงไปครับโอ้โห
อย่าอย่า มันเล่นโทรศัพท์ของเอาของตาอีกแล้ว
พี่เป่าได้โทรศัพท์
แม็กพอยต์เลยครับแบบนี้
เล่นโทรศัพท์อีกแล้ว
นี่ครับ โซโลมอนตีลูกนี้โดนบล็อกนะครับแต่ว่าบอลมัน
และถ้าจิบ
ไปไกลไปไกลอย่ามาใกล้กูไป
โดนบล็อกแล้วก็โดนตีเป็นแพ้คอร์ตครับลูกนี้
และถ้าจิบแม่ทั้งหมด
24แล้วครับ 24-19
เปล่าเอาผักเอาไปเก็บ
แต้มเดียวครับ
น้ำแบ่งนะ
อ่าอย่า และถ้าจิบ
ตาพักบ้างนะครับ
และถ้าเกิด
ของแชมป์ก็ลงในนะครับ
กี่เป่า
วันนี้ลงน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าก็เนี่ยครับลงมาในช่วงสำคัญสำคัญครับ
ถ่ายทำไม อย่ายุ่ง
หยิบน้ำไปตีหก
ฮะ
บอลแรกทำได้ดีครับพิเซียเลนะครับ
บอกอย่าเล่นของตาเอามานี่เอามาชาร์จแบต
เล่นบอล เร็ว เปลี่ยนได้ดีครับ
อุ้ยกูนี่ปวดหัวพวกมึงจริงๆว่ะเฮ้ย
ไปเห็นแล้วดี
อะไรนักหนา
คนแรกครับเป๊ะเลยครับ มองบล็อกก่อนด้วยครับพิเซีย
เล่นของตาก็เล่นไปสิ
แล้วเลือกจ่ายความเร็วให้แอสซี่
กี่
ตาทำงานไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
แต่ก็ยังเป็นเซตพอยต์ของฟิลิปปินส์อยู่ครับ ต้องมีพื้นก่อนนะครับอินโดนีเซีย ลึกไปเลยครับ ไม่รับได้
จะกลัวมันก็รู้มันเห็น
กุสมันให้โซโลมอนแล้วโอ้โหดูกลับมายังรับได้ครับลูกนี้ต้องตีแก้นะครับรอเล่
บ๊ายบายผู้ชายที่ดี อย่าท่ากินกา
โอกาสของอินโดนีเซียมาแล้วขึ้นหัวเสาลูกนี้โอ้โหแต่ไปเจอบล็อกนะครับตีก็ว่าฟิลิปปินส์เอาชนะไปอีก
อย่าท่ากินกาอย่าทอด อย่าท่ากินกา
25-20 ครับขึ้นนำ2-0 เซตเรียบร้อยครับ ดูจังหวะสุดท้ายครับมีโอกาสได้รุกแต่ว่าโอ้โหบล็อกเนี่ยมา2คนเลยครับ4มือแล้วไปโดนคนนี้ครับหมายเลข12คานิโน่ครับ
เติมหน่อยเติมหน่อย แต่น้ำปลา
เราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมเซตที่ 3ครับ
อย่าท่ากินกา อย่า อย่าทอดอย่าทอดอย่าทอด อย่าท่ากินกา อย่าทอดอย่าทอดอย่าทอด
Euro
ก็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 
ได้แล้ววันนี้ เต็มตาเต็มอารมณ์แบบ Full HD จัดเต็มละครซีรีส์ใหม่ต่อเนื่องตลอดทั้งปี
ไอ้ผู้ชายขายตัว เรื่องของเรามันจบไปแล้ว
เฮ้ย อยากคุยใช่ไหม อยากคุยใช่ไหม
เราจะสีหู
เชียร์เชียร์
จอใหญ่ สะใจ สมัครวันดี
เอามาคืน
ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอปวันดีบนสมาร์ททีวีได้เลย
พอละ วันนี้ถ่ายได้ไหม เคลียร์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 
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ฟาร์มเดลี่จิ้มล็อก7กล่อง70 แก้วเฉลี่ยกล่องละ14 บาทเราให้คุณจ่ายเพียง 1,000 บาทเท่านั้นส่งถึงหน้าบ้านแบบไม่มีค่าจัดส่งก่อน
บ๊ายบายผู้ชาย
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2568
ปิดประตูทำไม อะไรผู้ชาย ปิดประตูทำไม ปิดประตูอีกแล้ว ยัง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  งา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  เคียกึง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  กึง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  กี่เปาจะแล้วทำไม กี่ พี่เป็น สมนาฮ่าฮ่า เอาอีกแล้ว พี่ประตูทำไมวะ เชียร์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  แล้วจะล็อกทำไม ฮะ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  ไม่ไปไม่จับไว้ เกี่ยว กับไป